โอ้พี่น้อง อันนี้เห็ดไข่เด้อพี่น้องนี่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 เห็ดไข่ดอกแรกของปีมาแล้วจ้า เห็ดไข่จ้า เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เห็ดไข่จ้า ได้อีกบ่ สไล
มามา
ไหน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  เห็ดไข่ ไหน
มันไม่ใช่เห็ดไทยแล้วเนี่ย
โอ้ยเห็ดละโงกว้าย
มันเป็นเห็ดเรา
เห็ดของเขาว้าย ดูนี่สิพี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่ โอ้ยเห็ดดอกนี้ด้วย
เออ นี่ละ
นี่ไง
เอาคือว่าเอาเอา
นี่
เออ
มาใส่มาใส่บัดนี้
ไง นี่ไง เห็ดไข่
ใส่หนึ่งดอก
อันนี้เห็ดยังคะ
จอก
อันนี้ก็เห็ด
ดมลงมา
อันนี้จะเห็ดยัง
อันนี้เห็ดอะไร นี่ก็เห็ดไข่เหมือนกันแต่มันเท่าแล้วจ้าอาจจะว่าจ๋า
อืม
เห็ดไข่ดอกแรกของปีจ้าพี่น้องจ๋า
ดมเบิ่งดูค่ะ ดมเบิ้งดมเบิ้ง
ดมเบิ่งเด้อ
ดมเบิ้งตัวนั้น
อันนี้ไข่อยู่
ตัวนั้นนะ
เออ
อันนี้ก็ไข่
อันนี้กับไข่
อืม
โอ้
เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้
ใช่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 
ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วว้ายเห็ดไข่ดอกดอก
ดอกสวย
ดอกแรกของฉัน
ฉันได้จิ้มแจ่วแล้วบัดนี้
เดี๋ยวว่าอย่านะ
ฉันได้จิ้มแจ่วแล้ว
นี่ไงดอก
โอ้ยจนฮอดเจี๊ยบ
เหยียบแล้ว
เอาคือได้ดอกบาน
เฮ้ยดอกงามขนาดเลย ยายหนุนมาเอาดอกบาทแล้ว โอ้ยสะบาท โอ้ยม่วนกึบพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาหาเห็ดไข่ ทำกันนะจ้า
มานมานมา
มานมาน